สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยสำหรับแนวทางดีๆที่นี่ที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาว่าสำหรับวันนี้ผมมีแนวทางดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย vip นะครับเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับว่าแนวทางเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะครับก็เม็ดเดียวนะครับก็ยังไหลอยู่นะครับก็ยังไหลมาถึง ฮานอย vip นะครับเมื่อวานสามเม็ดเดียวนะครับก็เกือบไม่รอดเหมือนกันทบมาสองฮานอยก็หวาดเสียวล่าสุดอยู่นะครับก็เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษนะครับออก เก้าหกเจ็ดหกสี่ นะครับฮานอยปกติออก เก้าหกห้าแปดศูนย์ นะครับแล้วก็ฮานอย vip ออก ห้าเจ็ดสี่ห้าสาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับแนวทางวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเม็ดเดียววันนี้เราก็ยังใช้เทคนิคเดิมนะครับบอกเลยว่าสูตรข้าวต้มมัดไม่มีเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับสูตรข้าวต้มมัดเนี่ยนะครับก็เอาเด่นรองมาผสมโขลงกันนะครับก็จะได้นะครับเป็นสูตรข้าวต้มมัดนะครับเมื่อไหร่ที่เจอตัวซ้ำให้ตัดออกหนึ่งตัวแค่นั้นแหละนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ผมให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับฮานอยปกติผมให้เด่นสองรองสี่นะฮานอย vip ผมให้เด่นหนึ่งรองสามก็จะเป็น เจ็ดเก้าสองสี่หนึ่งสามนะครับเจ็ดเก้าสองสี่หนึ่งสามนะครับจะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสามนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับสองสี่ สองหนึ่ง สองสาม สี่หนึ่ง สี่สามแล้วก็หนึ่งสามไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำทางเท่านั้นนะครับ ถ้าพูดถึงเม็ดเดียววันนี้เราจะเอาอะไรนะเมื่อวานนี้นะครับก็พูดถึงว่ามันมีเก้าหกนะครับเก้าหกค่อนข้างที่จะมาไหลแบบยาวๆเลยวันนี้ก็เลยกลัวอยู่นะครับกลัวอะไรรู้ไหมกลัวสี่ที่จะตามมานะครับกลัวสี่ที่จะตามมานะครับเพราะว่ามันตกค้างมานะครับเพราะว่าเก้าหกนี่แหละนะครับเพราะว่ามันตกค้างมามากๆเลยนะครับแล้วก็ไปเจอหกสี่เมื่อวานด้วยนะครับหกไหลเมื่อวานนี้ถ้าเมื่อไหร่มีหกมานะครับสี่ก็น่าจะตามมาแล้วแหละนะครับวันนี้นะครับผมให้สี่เม็ดเดียวสำหรับสายวิ่งสายรูดสายมินิมาราธอนสายอาล่าเสียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับส่งท้ายกันเลยนะครับส่งท้ายด้วยลาวพัฒนานะครับวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมให้เด่นแปดรองเก้านะครับถ้าเม็ดเดียววันนี้ผมให้เด่นแปดนะครับให้เม็ดเดียวล่าเสียวเป็นแปดนะครับกดรีบลงชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกสตาร์ทไปนะครับวิ่งมินิมาราธอนนะครับอย่าลืมนะกดลิฟต์ลงชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ vip นะครับอยากได้แนวทางดีๆก่อนใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับสามารถ add มาที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม นะครับตองสามได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรชัยให้นักลงทุนทั้งหลายนะครับโชคดีมีชัยนะครับได้กำไรอย่างล้นหลามครับสวัสดีครับ